สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ I-like-a-cat ตอนนี้คุณอยู่ในช่วงแมวส่องเผือกนะคะ เอาละค่ะ ในวันนี้ไม่ได้จะพาไปดูคอมเมนต์ไปดูเอ่อการตั้งกระทู้นะคะ แต่มันเกิดเรื่องเรื่องหนึ่งขึ้นที่เป็นเรื่องที่อยากจะให้คุณผู้ชมหลายๆท่านอาจจะเป็นผู้เล่นใหม่หรือคุณผู้ชมที่ไม่ได้เสพข่าวนะคะ หรือตามในกลุ่มเนี่ยได้รับทราบข่าวเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ เรื่องนี้เกิดขึ้นคือมีการแบนค่ะ มีการแบนผู้เล่นถึง สิบห้า รายชื่อด้วยกันนะคะ มีการแบนหนักมาก บอกว่าแบนแบบแบนถาวรด้วยนะคะ ไม่ใช่การตักเตือนค่ะ อันนี้คือการแบนแบบถาวรเลยคุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมการแบนตัวนี้นะคะ เป็นการแบน ของคนที่ทำการซื้อขายโยกของในตลาดค่ะ อ่า เป็นการใช้ตลาดในทางที่ผิด อ่ะ อันนี้เป็นการใช้ตลาดในทางที่ผิดนะคะ มีการโยกย้ายของด้วยลูกเล่น แต่ เอ่อ เขาใช้ผิดยังไง ทำอะไรยังไงนะคะ วันนี้อาจจะไม่ได้นำภาพมาเล่านะคะ ที่เป็นแบบว่าเจ้าของกระทู้ตั้งหรือเป็นคอมมงคอมเมนต์นะคะ แต่อยากจะมาอธิบายให้กับคุณผู้ชมเข้าใจ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะสงสัยเรื่องของทำไมรายชื่อนี้ถึงโดนแบนหนักขนาดนี้ แล้วไอ้การโยกของเหตุของในตลาดเนี่ย คือทำอะไรนะคะ ถึงได้ผิด ทำอะไรถึงได้โดนแบน อ่า เนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวจะมาขยายอธิบายให้ทุกคนฟังในความเข้าใจของ I-like-a-cat นะคะ อ่า เข้าใจไหม เออ คืออันนี้มาอธิบายให้เข้าใจนะคะ เผื่อว่าคุณผู้ชมไปคุยกับเพื่อนจะได้ อ๋อ เรื่องนี้ใช่ไหม เรื่องนี้ใช่ไหม ฉันฟังมาแล้ว ประมาณนี้นะคะ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ไปดูข้อมูลกันเลยนะ เปิดขึ้นมาค่ะ ด้วยภาพนี้ คุณผู้ชมขา คุณผู้ชม คุณผู้ชมอย่างงงนะ คุณผู้ชมอย่างงงนะ อันนี้ เอ่อ I-like-a-cat เนี่ย ใช้ระบบของ Photoshop นะคะ ใช้ภาพของ Photoshop เนี่ย มาทำให้คุณผู้ชมเนี่ย จะเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะ สีดำๆนะคะ สีดำๆข้างล่างตรงนี้นะคะ สีดำๆข้างล่างตรงนี้ ให้คุณผู้ชมเข้าใจว่าอันเนี้ยคือ ไอ ดี นะคะ คือคนนะ คือคน เป็น ไอ ดี นะ อ่ะ ตีซะว่านี่คือหนึ่ง ไอ ดี นะคะ นี่คือหนึ่ง ไอ ดี เดี๋ยวขอเป็นสีแบบ สีฟ้าๆ อ่า นะคะ อ่ะ พวกนี้นะคะ พวกนี้คือ คือ ไอ ดี นะคะ พวกนี้คือ ไอ ดี นะคะ นี่ อ่ะ ตีเส้นให้ดูจะได้เห็นเห็นเนาะ อ่า ประมาณนี้นะคะ อ่ะ ขอทับหน่อยละกัน ไม่ว่ากันนะ <laughs> นะคะคนตรงนี้คือ ไอ ดี ค่ะ ไอ ดี แต่อันนี้คุมด้วยคนคนเดียวนะคะ อันนี้คือคุมด้วยคนคนเดียวเนาะ คุมด้วยคนคนเดียว พูดง่ายๆว่า อ่า ไอ ดี ทั้งหมดตรงนี้ค่ะ เป็นของคนคนเดียว ไม่ใช่ ไม่ใช่หลากหลาย ไอ ดี นะ ต้องพูดกันอย่างนี้เนาะ ไม่ใช่หลากหลาย ไอ ดี ทีนี้ ทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะ ต้องบอกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้น มันเกิดเรื่องนี้ขึ้นค่ะ คุณผู้ชมค่ะ วันนี้เป็นวันที่ เอ่อ ดวงดาวรัตติกาลเข้าเป็นอาวุธอเวกเนาะ เขาเนี่ยก็มี ไอ ดี อันนึงไปทำมานะคะ เป็น อ่า อาวุธดวงดาวรัตติกาล อ่า เป็นอาวุธดวงดาวรัตติกาล ซึ่งเขาทำมาเนี่ย ก็ไม่ได้ผิดอะไร ถูกไหม เขาก็ไม่ได้ทำผิดอะไรค่ะ ทีเนี้ย ไอ ดี เนี้ยนะคะ ก็ไม่รู้หรอกว่าทำยังไง เขาก็อาจจะตีบวกไปเรื่อยๆก็ได้นะคะ อาจจะใช้ ไอ ดี ตัวเนี้ยตีบวกไปเรื่อยๆ หรืออาจจะทำแบบนี้ตั้งแต่ต้นเลยก็ได้นะคะ สิ่งที่เขาทำคือตัวนี้ค่ะ เอาขายนะ สมมุติเขาตีได้ถึงระดับหนึ่ง เขาก็ขายเข้าตลาดค่ะ โยนเข้าตลาดกลางเนาะ โยนเข้าตลาดกลาง เมื่อโยนเข้าตลาดกลางเสร็จแล้วค่ะ เขาก็เอาอีก ไอ ดี หนึ่ง นี่ เอาสมมุติ ไอ ดี นี้เนาะ มุมเลย ปึ๊บ มาดึงค่ะ นะ ดึงของออกจากตลาดกลางค่ะ อ่า ทีเนี้ย ความเป็นเจ้าของ ความเป็นเจ้าของของ Black Star ตัวเนี้ยนะคะ ไอ้เจ้าอาวุธดวงดาวเนี่ย ของคนเนี้ยก็ไม่มีแล้วถูกไหม เพราะเขาไม่ได้ถือครองค่ะ ก็ลบออก นี่เห็นไหม ลบออก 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 เขาก็ไม่ได้ถือแล้วค่ะ เพราะว่าเขาขายเข้าตลาดถูกไหม แล้วทีเนี้ย คนเนี้ยก็จะถือครอง ไอ วี อ่ะ ก็จะถือครอง Black Star แทน เนาะ ก็ถือครอง Black Star แทน เมื่อเขาตีเสร็จนะคะ คุณผู้ชมขา เมื่อเขาตีเสร็จแล้วเนี่ย เอ่อ สมมุติของเขาหมดแล้ว ตัวเนี้ย ไอ ดี เนี้ย ไอ ดี เนี้ยของหมด ไอ ดี เนี้ยของหมดเนาะ เขาก็ใช้การที่เอาของเนี่ยค่ะ ขายเข้าตลาดอีกรอบนึงนะ ขายเข้าตลาดไป แล้วก็ให้อีก ไอ ดี นึงมาดึง นึกออกไหมอ่ะ แล้วก็ทำอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ทำอยู่อย่างเงี้ย ตีเสร็จ อันนี้หมดแล้วใช่ไหม อันนี้หมดแล้ว อันนี้หมดแล้ว อันนี้หมดต่อ หมดต่อเสร็จนี่ก็ขายเข้าตลาด อันนี้ก็ไปดึงมา อ่ะ ไปดึงมา พออันนี้หมดเสร็จปั๊บ อันนี้ก็ขายเข้าตลาด แล้วก็อันนี้ไปดึงต่อนะคะ จนนะคะ ต้องบอกว่าตีจน ตีจนได้ ไอ วี ค่ะ ตีเขาตีจนได้ ไอ วี คำถามเกิดขึ้นเลยค่ะ คือการกระทำแบบนี้นะ การกระทำแบบนี้ ถามว่ามันทำได้ไหม ก็ต้องพูดว่าระบบมันมีให้ทำอ่ะ มันสามารถทำได้แหละ ก็คุณมี ไอ ดี เยอะขนาดนี้มันก็ต้องทำได้อยู่แล้ว ใช่ไหม มัน มันมี ไอ ดี ขนาดนี้มันต้องทำได้อยู่แล้ว แล้วการที่คนน่ะจะไปตั้งซื้อตอนแรกอะค่ะ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีคนตั้งหรอก สี่พัน ล้านเงี้ย ไม่ค่อยมีคนตั้งหรอกค่ะ ส่วนใหญ่เขาจะไปตั้งกันตอนหลังๆเนาะ เพราะว่าตั้งไปตอนแรกก็ไม่มีใครขาย อยู่ๆเอาเงิน สี่พัน ล้านไปวาง ไม่ค่อยมีคนทำหรอกค่ะ ถ้าตาม step นะ ถ้าตาม step ไม่ค่อยมีคนทำ แต่มันมีการซื้อขายถึง สิบสาม สิบสี่ ครั้งในภายใน สาม ชั่วโมงเนาะ สองถึงสาม ชั่วโมงแรกๆของการเริ่มต้นเปิดเกม อ่า พูดง่ายๆว่าเริ่มต้นเปิดเกมมาค่ะ ไอ วี เนี่ย เอ่อ ก็เริ่มมีการตีแล้วนะคะ ตี ไอ วี ตี V ก็เริ่มมีการตีแล้ว เมื่อตีจนถึงจุดหนึ่ง ต้องพูดว่าตีจนถึงจุดหนึ่ง เขาก็ตีติด V จนได้ อ่า เขาก็ตีติด V จนได้ คำถามคือ ไอ้ตอนที่เขาตีติด V เนี่ยนะคะ ไอ้ตอนที่เขาตีติด V เนี่ย เขาไม่ได้ตีด้วย ไอ ดี เดียวไง อ่า แต่มันเป็นการใช้โยกตลาดนะ เขาเอาตลาดเนี้ยมาเป็น เอ่อ มาเป็นช่องโหว่ในการทำให้เขาเนี่ยสามารถเทรดของให้กับ ไอ ดี อื่นได้นะ อ่า คุณผู้ชม คุณผู้ชมต้องพูดอย่างนี้ก่อน คุณผู้ชมอาจจะเข้าใจว่า อ้าว ก็ระบบปกตินี่นา นี่มันก็ระบบปกติ ทำไมถึงโดนแบนนะ ทำไมถึงโดนแบน คุณผู้ชม คุณผู้ชมลองคิดดีๆนะคะ คุณผู้ชมลองคิดดีๆนะ ว่าถ้าสมมุติว่าตลาด เอาว่าตลาดนี้นะคะ ตลาดเนี้ยมันมีผู้ซื้อและผู้ขายถูกไหม มันจะมีผู้ซื้อและผู้ขาย แต่คุณผู้ชม คุณผู้ชมเอาตัวเด็กเนี่ยนะ เอาตัวเด็กอ่ะ เก็บตังค์ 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 เก็บตังค์มาเรื่อยๆค่ะ เก็บตังค์ เก็บตังค์ เก็บตังค์มาเรื่อยๆ แล้วคุณผู้ชมอ่ะ ก็ไปดูตลาดว่ามีของชิ้นไหนที่คุณผู้ชมสามารถเอา ไอ ดี หลักอ่ะ มาขายของได้ นึกออกไหมอ่ะ สมมุติว่าอันนี้คือ ไอ ดี หลักของคุณผู้ชมเนาะ คุณผู้ชมมีไอเทมสักหนึ่งอย่างพันล้านนะ พันล้านชิ้น อ่า พันล้านอาจจะเยอะไป เอาสักร้อยล้านชิ้นนะคะ มีสักร้อยล้านชิ้น คุณผู้ชม คุณผู้ชมเอาไอสินค้าอันเนี้ยโยนเข้าตลาด ซึ่งสินค้าชิ้นเนี้ยเป็นสินค้าที่ไม่มีใครซื้ออยู่แล้วนะ ไม่มีคนซื้อเลย แทบไม่มีคนซื้อเลย ไม่รู้จะซื้อไปทำอะไร คุณผู้ชมถามว่าคุณผู้ชมจะได้เงินจากการเอาของร้อยล้านชิ้นเนี้ยเข้าขายเนี่ย คุณจะ คุณผู้ชมจะได้เงินจากอะไร ก็ไม่ได้เงินถูกไหมอ่ะ ก็ไม่ได้เงิน สิ่งที่คุณผู้ชมทำคือคุณผู้ชมเอา ไอ ดี อะค่ะ ที่ตัวเองไปทำไว้อะ เพราะว่าตอนนี้เขาแจกฟรีนี่ใช่ไหม เขาแจกฟรี คุณผู้ชมก็สมัคร สมัครอีเมล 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 แล้วก็ไปทำ ไอ ดี เต็มที่อะ คุณผู้ชมมีคอมสองเครื่อง คุณผู้ชมเอาตัวเนี้ยไปดูด ไปดูดตัวหลักเนาะ ไอเนี้ยตัวหลัก ตัวหลักเวล เวลหกสิบ หกสิบเอ็ดแล้วเงี้ย ไปตีมอน ตัวเนี้ยแค่เล่นให้เวลห้าสิบเก้าเนาะ ห้าสิบเก้ามั้ง เออ ประมาณห้าสิบหก ห้าสิบเก้าค่ะ แค่เนี้ย ตัวเนี้ยก็เป็น ไอ ดี ฟรีแล้ว ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ถูกไหม ก็เป็น ไอ ดี ฟรี พอเป็น ไอ ดี ฟรี เวลามีกิจกรรม คุณผู้ชมก็แค่เข้าเกม เนาะ เข้าเกม ล็อกอิน เข้าเกม ล็อกอิน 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 คือมันใช้ความ ความอุตสาหะอะ เขาเรียกว่าอุตสาหะไหมความมานะเออความมานะความอดทนในการทำ ยิ่งคุณมีเอ่อ ไอ ดี เยอะเท่าไหร่นะคุณยิ่งทำอย่างเงี้ยได้มาก ไอ้หลักการอย่างเงี้ยค่ะใน ระบบมือถือ หลายๆคนทำกันบ่อยนะพวกที่เล่นแบบมือถือแบบ seriously อ่ะแบบ ต้องการตัวต้องการนั่นนี่นู่นเขาทำกันบ่อยนะคะพวก เกมกาชาเขาทำกันเยอะมากเลยเพราะว่า ไอ ดี นี้เปิดมาไม่ได้ของแรเขาก็ลบนะเขาก็ไม่เขาก็ไม่ยุ่งกับ ไอ ดี นี้เขาก็มาดู ไอ ดี ต่ออ่ะอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้อ่ะอันนี้ได้อันนี้ได้ทำไงต่อเอา ไอ ดี ไปขายไงประมาณนี้นะคะอันนี้คือรูปแบบหนึ่งฉะนั้นคุณผู้ชมย้อนกลับไปในตอนที่ดิฉันพูดถึงเรื่องของคุณผู้ชมมีเอ่อ มีของร้อยล้านชิ้นนะมีของร้อยล้านชิ้นเอาสักล้านชิ้นละร้อยล้านชิ้นแล้วกันอ่ะเอาร้อยล้านชิ้นกำลังดีนะคะดูดูมากมายดีเนาะดูมากมายดีคุณผู้ชมคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมขายร้อยล้านชิ้นนี้ได้เนี่ยตัวละครคุณผู้ชมอ่ะจะมีเงินอยู่ประมาณ สี่พัน ล้านนะคุณผู้ชมจะมีเงินอยู่ สี่พัน ล้านเลย เพราะว่าคำนวณเรียบร้อยแล้วอันนี้คือหักลบกับ เอ่อค่าธรรมเนียมแล้วนะอ่ะหักลบก็ สามสิบ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคือคุณผู้ชมได้แน่ๆ สี่พัน ล้านนะคะ สิ่งที่มันตามมาก็คือคุณผู้ชมคุณผู้ชมก็แค่เอาของอะไปวางขาย แล้วคุณผู้ชมเอา ไอ ดี เด็กอะ ซื้อ นึกออกไหมเออคุณผู้ชมก็แค่เอา ไอ ดี เด็กซื้อไอเทมชิ้นเนี้ยซื้อไป อ่ะเอาตัวนี้ซื้ออีก เอาตัวนี้ซื้ออีกไอ้นี่เงินหมดแล้วเนี่ยนะไอ้นี่เงินหมดละคุณผู้ชมเอานี่ซื้อซื้อไอ้นี่เงินหมด ไอ้นี่ซื้อต่อนะ ไอ ดี ที่สามซื้อต่อเงินหมด ไอ ดี ที่สี่ซื้อต่อเงินหมด ไอ ดี ที่ห้าซื้อต่อ เงินหมด คุณผู้ชม แค่เนี้ยแค่คุณผู้ชมทำอย่างเงี้ย นะแค่คุณผู้ชมทำอย่างเงี้ยแล้วทางเอ่อค่ายเกมระบบเกมเขาตรวจเจอนะคะว่าเฮ้ยมันมีการทำแบบนี้ ไอ ดี นี้โดนแบนเลยนะคะ บอกก่อนนะ ไอ ดี นี้โดนแบนเลยนะคะ มันเป็นเรื่องของการใช้ ตลาดแบบผิดกฎ อ่าตลาดเนี่ยเขาทำมาเพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยเอาของไปขายใช่ถูกต้องคุณผู้ชมเอาของไปขายเนี่ยใช่ถูกต้องแต่คุณผู้ชม ห้ามที่จะเอา ไอ ดี นะคะของตัวเองมาทำการโยกอย่างนี้ มันจะเป็นการซื้อขายตลาดอ่าเขาเรียกว่าการซื้อขาย โดยใช้ ตลาดแบบ ผิดวัตถุประสงค์อ่ะใช่มันมีกฎอยู่ข้อหนึ่งของในเกม BlackDesert นะคะตอนที่คุณสมัครเนี่ยมันจะมีข้อนี้พูดอยู่เรื่องของการใช้ตลาดกลางนะตลาดกลางตรงนี้คุณผู้ชมคุณผู้ชม เรื่องของตรงนี้แม้ว่านะคะแม้ว่าระบบจะผิด นะแม้ว่าระบบจะมีช่องโหว่ต้องพูดอย่างนี้แม้ว่าระบบจะมีช่องโหว่แต่เกมเขาได้ออกกฎมาหนึ่งกฎแล้วนะคะกฎนั้นคือกฎที่บอกว่าเมื่อคุณผู้ชม เห็นช่องโหว่และใช้ช่องโหว่นั้นเพื่อประโยชน์ของตัวเอง หรือ เพื่อประโยชน์ ทางอื่นของคนอื่นนะ คุณผู้ชม แล้วคุณผู้ชมไปทำอ่ะ คุณผู้ชมผิดนะ อ่ากฎนี้มันว่าเลยค่ะ ว่ามันว่าคุณจะผิด นะ ว่าคุณนะผิดเลย มันจะเกิดความผิดขึ้นทันทีนะ มันจะเกิดความผิดขึ้นทันที แต่ เขาไม่ได้จะแบนนะคะ เขาไม่ได้จะแบนนะ เขาจะดูความเสียหายนะ เขาจะดูความเสียหายของของระบบก่อนว่า เอ่อ ตลาดเสียหายไหม แล้วใครได้รับผลกระทบบ้าง ถ้าสมมุติวงมันไม่ได้ใหญ่มาก มันแคบนะคะ เต็มที่คุณก็โดน เอ่อ ดึง ดึง ดึงของคืนนะ มันจะดึง เขาเรียกว่า แบน ไอ ดี แบนของ แล้วก็ดึงเงินคืนนะ สมมุติว่าคุณผู้ชมมีเงิน สี่พัน ล้านตรงนี้เนาะ คุณผู้ชมมีเงิน สี่พัน ล้าน แล้วคุณผู้ชมเอาเงิน สี่พัน ล้านไปซื้อแล้ว ได้จากการทำอย่างนี้นะ คุณผู้ชมเอาเงิน สี่พัน ล้านเนี่ยไปซื้อของในตลาดแล้ว ไปซื้ออะไรมาก็ตามอ่ะ คุณผู้ชม ไอ ไอเทมที่คุณผู้ชมซื้อมาหายเลยนะคะ เขาดึงหายไปเลยนะ เออ ทีมงานเขาดึงหายไปเลย แล้วคุณผู้ชมอ่ะ ติดหนี้ สี่พัน ล้านเลยนะ <laughs> นึกออกไหมเพอ เอ่อ silver ของคุณผู้ชมอ่ะ silver ของคุณผู้ชมอ่ะ จะเป็นติดลบนะ จะเป็นติดลบ คือหาเงินมาเติมเท่าไหร่ เท่าไหร่ เท่าไหร่ก็ไม่พอนะคะ ต้องเติมให้มันเกิน สี่พัน ล้านถึงจะหายติดลบ ถึงจะใช้เงินได้อย่างปกติ เออ มัน มันโหดมากเลยนะ แต่ถ้าคุณผู้ชมมันแรงมาก สมมุติอย่างเคสวันเนี้ยนะ มันแรงมาก มันหนักมาก เขาแบนเลยค่ะ เขาแบนถาวรเลย แบน ไอ ดี ถาวรเลยนะ เขาแบน ไอ ดี ถาวรเลย ฉะนั้น ฉะนั้นคุณผู้ชมขา ในส่วนของตรงนี้ ไม่แนะนำให้ทำนะ ไม่แนะนำให้ทำ คือดิฉันไม่แน่ใจหรอกว่าในปัจจุบันตอนนี้มีคนยังทำอยู่ไหม แต่คิดว่านะ ด้วยความที่มันทำง่ายอ่ะ มันทำง่าย มันไม่ได้ยากเลย คุณแค่เอาของมาขายอ่ะ เอาของสัก สัก สักหน่อยไปไปปล่อยในตลาดที่มันไม่มีคนซื้อใช่ไหม เอาของไปขายไว้ในตลาดตรงที่มันไม่มีคนซื้อ แล้วก็ให้อีก ไอ ดี หนึ่งของคุณเองอ่ะ มาซื้อของ แค่นี้คุณก็ได้เงินแล้ว เออ คุณก็ได้เงินแล้ว แต่อย่างที่บอก ถ้าเขาตรวจเจอนะคะ ไอ ดี หลักโดน มันจบเลยนะ ไอ ดี หลักคุณโดนเนี่ย คือคุณจบเลย คุณโอเวอร์เลยนะ คุณโอเวอร์เลย ไม่คุ้มนะคะ ไม่คุ้ม ไม่คุ้ม และไม่แนะนำให้ทำเป็นอันขาดด้วยนะ ไม่คุ้มและไม่แนะนำให้ทำเป็นอันขาด ฉะนั้นคุณผู้ชม คุณผู้ชม คุณผู้ชมน่าจะเข้าใจแล้วเนาะ อ่า คุณผู้ชมน่าจะเข้าใจแล้วว่า เฮ้ย ตลาดกลางเนี่ย ระบบในส่วนของตรงนี้มันซื้อขายได้ ถ้าคนคนนี้ไม่ใช่คุณผู้ชมเอง อ่า คุณผู้ชม ตรงนี้ไม่ใช่คุณผู้ชมเอง ทุกคนตรงนี้ไม่ใช่คุณผู้ชมเลยนะ ไม่ใช่ ไอ ดี ของคุณผู้ชมเลย เป็นแค่ใครก็ไม่รู้ที่เขามาซื้อของจากคุณผู้ชมไป อันนี้ค่ะ ไม่ผิด เนาะ ไม่ผิด คุณผู้ชมอาจจะงงว่า อ้าว แล้วเขารู้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เวลาคุณผู้ชมเล่นเกมทุกเกมในโลกใบนี้ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าล็อกค่ะ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าล็อกหรือ Data ที่เข้าไปนะ ในเครื่องเซิร์ฟเวอร์ เขาสามารถดูได้ค่ะว่า เฮ้ย ไอ ดี เนี้ย ล็อกอินจาก ไอ พี เนี้ยนะ เออ ไอ พี ตรงเนี้ย ล็อกอินจากที่ไหนประมาณนี้นะคะ คือไม่ได้บอกพิกัดจุดขนาดนั้นหรอก แต่มันจะบอกแค่ว่า เออ มันเป็น ไอ พี มาจากไหนนะ แล้วคุณลองนึกสภาพนะ มี ไอ ดี สอง ไอ ดี ที่ ไอ พี มาจากที่เดียวกัน เขาจะรู้ เขาจะไม่รู้เลยเหรอว่า เฮ้ย มันมาจากบ้านเดียวกัน มันมาจากหลังเดียวกัน คุณผู้ชมเน็ตบ้านของคุณผู้ชมทุก ทุกที่นะ ทุกที่ ทุกหลังจะมีเลข ไอ พี เสมอนะ จะมีเลข ไอ พี เสมอ ฉะนั้นมัน มันอยู่ที่เขาอะจะตรวจขนาดไหน ถ้าวันดีคืนดี เอ่อ อย่าง อย่างวันที่เรื่องมาโคเข้าเนาะ วันที่มาโคโดนอะ วันนั้นอะ แต่ก่อนเขาปล่อยมาตลอดนะคะ เขาปล่อยมาตลอดเรื่องมาโคเนี่ยว่า มีคนใช้มาโคแล้วคุณก็ไม่โดนอะไร ไม่โดนอะไร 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 ทุกคนก็ใช้มาโคกันมาเรื่อยๆ จนวันหนึ่งอะค่ะ อยู่ๆ เหมือนฟ้าระเบิดแผ่นดินพิโรธ บึ้ม มาโคแตกทั้งตลาดเลย เออ มาโคหายไปจากตลาดเลย แบบเนี้ยหายไปจากเกมเลยนะคะ ไม่ใช่หายไปจากตลาดสิ หายไปจากเกมเลยนะ เพราะว่ามีการใช้มาโคเกิดขึ้นและมีการตรวจสอบ อ่า เขาไปตรวจสอบระบบในเซิร์ฟเวอร์นะคะ ทำให้พบว่า อ่า มีการใช้นะ ไอ ดี นี้ใช้ ไอ ดี นี้ใช้ ไอ ดี นั้นใช้ แล้วเขาก็เลยทำการแบน แบน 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 แล้วแบนย้อนหลังด้วยนะคุณผู้ชมขา แบนย้อนหลังด้วยนะคะ ใครที่ ไม่ได้ใช้หนักเกินไป ก็ยังรอดๆอยู่นะ ก็ต้องพูดว่ายังมีคนรอดๆอยู่นะคะ แต่คนที่มันใช้หนักๆมากๆเนี่ย แบบระบบมัน มันเซ็นเซอร์ตรวจสอบเลยว่าใช่เนี่ย โดนแบนไปเลย ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ฉะนั้นในส่วนของตรงนี้นะคุณผู้ชมขา ที่ จบไปเรียบร้อยแล้ว คือเรื่องของการโยกของนะ ไม่แน่ใจคุณผู้ชมเข้าใจที่ เอ่อ อธิบายไปไหมนะ งั้นอธิบายง่ายๆอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน คือมี ไอ ดี ซื้อนะครับ Black Star เอ่อ ไม่ได้ซื้อสิ ได้ทำ Black Star ขึ้นมานะ ทำ Black Star เสร็จ ก็เอา Black Star เนี้ยไปขายในตลาดกลาง ให้ ไอ ดี เด็กของตัวเองดึงของจากตลาดกลางมาเพื่อตีบวก นะ เมื่อตีบวกเสร็จนะ เมื่อตีบวกเสร็จของหมด คอนหมดนะคะ ตีบวกเสร็จของหมดคอนหมดก็เอาโยนเข้าตลาดกลางใหม่นะ เอาโยนเข้าตลาดกลางใหม่ แล้วก็เอา ไอ ดี เนาะ เอา ไอ ดี เด็กอีก ไอ ดี นึงมาดึงนะ แล้วก็ตีบวกใหม่นะ ตี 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 ตีจนได้เป็น อ่า จน ไอ ดี นี้ได้เป็นระดับ V นะ ได้เป็นระดับ V ก็เอาโยนเข้าตลาดกลางเนาะ เอาโยนเข้าตลาดกลาง แล้วก็เอา ไอ ดี ที่เป็นหลักเนี่ยรับออกมา อ่า รับออกมา ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ หรือ หรือคุณผู้ชมไม่จำเป็นต้องเอา ไอ ดี หลักนะ ไม่ต้องเป็นต้องเอา ไอ ดี หลักเนาะ อ่า ไม่จำเป็นต้องเอา ไอ ดี หลัก คุณผู้ชม เดี๋ยวลบก่อน อ่ะ นี่นะ สมมุติอันนี้เนาะ ตีได้ ไอ วี แล้วใช่ไหม ตีได้ ไอ วี แล้ว ไอ วี เนี้ยค่ะ ไอ วี เนี้ย ถูกเก็บ นะ ถูกเก็บ ถูกเก็บไปทำอะไร ถูกเก็บเอาไปแปลงอาวุธ อ่า มีใบแปลงอาวุธค่ะ มีใบแปลงอาวุธ แปลง เอาแปลง แปลง อ่ะ แปลง นี่ แปลงค่ะ แปลงเป็นอาวุธอื่น อ่า แปลงเป็นอาวุธอื่น และเอาไปทำอะไรต่อ ขายนอกไง อ่า ขายนอก คุณผู้ชมขา V Black Star อาวุธดวงดาว Awake ถ้าใครมีเริ่มต้นยังไงก็โหด ถูกไหม อ่า ยังไงก็โหดค่ะ เอาไปขายนอก ไม่รู้หรอกว่าข้างนอกอะรับเท่าไหร่นะ แต่ไม่เคย ไม่ได้เช็คตลาดนะคะ ไม่เคยเช็คตลาดข้างนอก ไม่เคยเข้าไปดูในกลุ่มเท่าไหร่เลยนะ รู้แค่ว่ามันทำได้นะ มันทำได้ขายนอก เมื่อขายนอกเสร็จรับเงิน รับเงินนอกเนาะ อ่ะ สมมติตีสัก หนึ่งพัน อ่ะ สมมติได้สัก หนึ่งพัน หนึ่งพัน บาท ได้ หนึ่งพัน บาท ถามว่า ไอ ดี พวกเนี้ย เสียหายเนี่ย คุ้มกับเงิน หนึ่งพัน ไหม คุ้มนะ คุ้ม อยู่ๆได้เงิน หนึ่งพัน มันก็คุ้มแหละ แต่มันเหนื่อยไง มันเหนื่อยที่มานั่งทำ แต่เชื่อเหอะ มันไม่ใช่ หนึ่งพัน หรอกนะคะ มันไม่ใช่ หนึ่งพัน หรอก ถ้าจะทำขนาดนี้แล้วรับ หนึ่งพัน อ่ะ โอ้ ไม่รู้สิ ส่วนตัวไม่ทำอ่ะ นะ ส่วนตัวไม่มานั่งทำหรอกอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ นี่ก็คือมุมมองความคิดเห็นของเดียนเองนะ ว่า เอ้ย มันน่าจะเป็นในส่วนของอย่างนี้หรือเปล่านะ มันน่าจะเป็นในส่วนของอย่างนี้หรือเปล่า แต่ไอสิ่งที่ทำแบบนี้ค่ะ ไอสิ่งที่การทำแบบนี้เนี่ยมีการทำเกิดขึ้นนะ มีการทำเกิดขึ้น และไม่นิ เอ่อ ไม่แนะนำนะ ต้องบอกว่าไม่แนะนำให้คุณผู้ชมทำเป็นอันขาดเลยกับเรื่องของอันนี้ คุณผู้ชมขา ต้องบอกกันไว้นะคะว่าการใช้ช่องโหว่ของเกม เราเห็นแล้วว่ามันคือช่องโหว่นะคะ สิ่งที่คุณผู้ชมควรทำที่สุดนะ สิ่งที่คุณผู้ชมควรทำที่สุดคือติดต่อกับ support ค่ะ จะเป็น supporter ก็ได้นะ supporter ในเกมก็ได้ จะเป็น support ของเกมโดยตรงเลยก็ได้ เข้าไปแจ้งปัญหาเลยค่ะว่า เออ เจอตรงนี้นะ เจอตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ อย่างเงี้ยค่ะ เข้าไปแจ้งเลย แปลผิดตรงไหน เข้าไปแจ้งเลยค่ะ ทีมงานเขาโอเคกับเรื่องอย่างนี้มาก มากๆเลยนะ ถึง คือคุณผู้ชมต้องเข้าใจอย่างหนึ่ง เขารับเรื่องไปอ่ะ ไม่ใช่เขาปล่อยนะ อ่า ไม่ใช่เขาปล่อยนะ แต่เขาต้องเอาเข้าที่ประชุม เอาเข้าไปนั่งคุยก่อนว่า เฮ้ย เรื่องนี้มันสำคัญที่จะต้องเร่งแก้ไขไหมนะ อย่าง อย่างเดียนเนี่ยเคยตอนที่เล่นแรกๆนะคะ ในช่วงทดสอบเบต้าเนาะ ในช่วงทดสอบเบต้า เกม BlackDesert มาแรกๆ เมื่อ สาม ปีที่แล้วนะ ย้อนกลับไปเมื่อ สาม ปีที่แล้ว ทดสอบ Open Beta คุณผู้ชมค่ะ เดียนน่ะขี่ม้าเนาะ ขี่ม้า แล้วมีน้องแมวอ่ะอยู่บนหลังม้านะ มีน้องแมวอยู่บนหลังม้า น้องแมวโดดลงจากหลังม้าค่ะ เวลาเราขี่ม้าน้องแมวจะนั่ง นั่งอยู่บนหลังถูกไหม อ่า น้องแมวจะนั่งอยู่บนหลังเสมอ แล้วเราโดดลงจากม้า พอเราโดดลงจากม้าเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือน้องแมวอะค่ะ เขาบั๊ก เขากลายเป็นยกขา ยกขาหลัง แล้วก็ลอย ลอย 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 หายออกไปจากแมป เออ แล้วน้องแมวก็หายไป แล้วก็ไม่มีแมวมาเก็บของให้นะ ไม่มีแมวมาเก็บขยะให้เวลาฟาร์มมอนตีอะไรเงี้ย ไม่มีแมวเก็บของให้ค่ะ แมวหายไป ต้องแบบปิดเปิดใหม่ ปิดเปิดใหม่เพื่อให้แมวกลับมา ไม่ไม่ได้ปิดเปิดใหม่เกมนะ หมายถึงปิดเปิด ปิดเปิดใหม่สัตว์เลี้ยงค่ะ ให้แมวกลับมา ดิฉันก็ส่งเรื่องไปแจ้ง ทีมงานตอบกลับมาประมาณว่า เออเขาไอ้ไอ้ตรงเนี้ยมันเล็กน้อยนะ มันเล็กน้อย เดี๋ยวเขาเขาจะไปแก้เรื่องใหญ่ๆก่อน แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมภายใน เอ่อสองวันนะคะ ภายในสองวันแมวโดนแก้เลยนะ เรื่องของระบบแมวบั๊กเนี่ยโดนแก้เลย เออ นั่นหมายความว่าไง หมายความว่าเมื่อเขาแก้ระบบใหญ่ๆเสร็จแล้วเนาะ หรือเขาอาจจะมารู้สึกตอนหลังว่า เฮ้ย ไอ้ระบบนี้มันก็สำคัญนะ เขาก็อาจจะวนกลับมาทำอะไรอย่างนี้นะคะ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ คุณผู้ชมขาสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้พาคุณผู้ชมไปรับชมคอมเมนต์เนาะ ไม่ได้พาคุณผู้ชมไปดูการเอ่อดราม่าของคนสองคนหรือคนสามคนหรือคนกลุ่มใหญ่นะคะ เพียงแต่วันนี้เอาข่าวมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังว่าเฮ้ยมันมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นนะ มันมีการทำอย่างนี้เกิดขึ้นนะ รายชื่อที่โดนแบนเนี่ยเกิดจากอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ อ่า ฉะนั้นคุณผู้ชมขา คุณผู้ชมที่กำลังจะลองทำนะ คุณผู้ชมอาจจะนั่งดูแล้วก็เฮ้ย เออว่ะ ไปลองทำอย่างนี้ดีกว่าไหม เขาจับเราไม่ได้หรอก เราใช้แค่ ไอ ดี สอง ไอ ดี เท่านั้นเอง คุณผู้ชมขา ไม่คุ้มนะคะ ถ้าคุณผู้ชมโดนนะ ขอบอกไว้ก่อนนะ มันไม่คุ้มนะคะ ถ้าโดนมา คุณผู้ชมต้อง save ตัวเองหน่อยนะ คุณผู้ชมต้อง save ตัวเองหน่อย ถ้าคุณผู้ชมดูแล้วว่า เฮ้ย อันเนี้ยเป็นการใช้ตลาดแบบผิดนะ พูดง่ายๆว่าการใช้ตลาดแบบผิดก็คือ เอา เอา เอาว่ากันซื่อๆอะนะ พูดกันง่ายๆเลยนะคะ คือ คุณผู้ชมมีอีก ไอ ดี นึงแล้วเอาอีก ไอ ดี นึงอะทำอะไรก็ทำอะไรสักอย่างนึงอะเพื่อให้ ไอ ดี หลักของคุณผู้ชมอะมี มีผลประโยชน์ ประมาณเนี้ยมีผลประโยชน์ เออ คุณผู้ชมใช้ ไอ ดี ตัวเองอะค่ะ ไอ ดี เด็กของตัวเองอะทำให้ ไอ ดี หลักของตัวเองอะมีผลประโยชน์ เท่านี้ก็ผิดแล้วค่ะ คิดง่ายๆนะ หลักการมันคิดง่ายๆ ฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมอยากจะลองเสี่ยง อยากจะลองทำ ก็ ก็ทำค่ะ นะ ก็ทำค่ะ ถ้าคุณผู้ชมรอดก็ดวงดี ก็ดี ดีใจด้วยนะ ดีใจด้วยที่รอดนะคะ ก็ดีใจ ดีใจด้วยที่รอด แต่ถ้า แต่ถ้าคุณผู้ชมดวงไม่ดีแล้วโดนมา มันร้องอะไรไม่ได้เลยนะฮะ มันร้องอะไรไม่ได้เลยนะ คุณจะมาร้องว่าระบบมันผิด มันเป็นช่องโหว่ ระบบมันมีช่องโหว่ คุณต้องทำให้ระบบมันไม่มีช่องโหว่สิ ถึงจะได้ ไม่นะคะ เขามีสิ่งที่เรียกว่ากฎ สร้างออกมาเรียบร้อยแล้วว่าคุณผู้ชม คุณผู้ชมห้ามละเมิดกฎ แค่นี้เองค่ะ คุณผู้ชมห้ามละเมิดกฎ คุณผู้ชมจะร้องไงก็ตามอ่ะ คุณผู้ชมต้องห้ามละเมิดกฎ ฉะนั้น ถ้าคุณผู้ชมอยากจะอยู่เหนือกว่าผู้สร้างเกมนะคะ หรือบริษัทเกม คุณผู้ชมต้องอ่านกฎให้ดีๆ และใช้ช่องว่างของกฎ ให้เป็น อ่า นี่คือการ ใช้กฎหมาย <laughs> ถ้าพูดกันในเชิงนึงอะนะ เออ มันก็เหมือนว่าคนรู้กฎหมายอะ รู้กฎหมายมันก็เลยรู้ว่าต้องทำอะไรได้บ้างนะคะ ฉะนั้นคุณผู้ชมกฎพวกนี้ส่วนใหญ่เขาสร้างมาครอบไว้หมดแล้ว เขาอาจจะมีช่องว่างในกฎ นะ เขาอาจจะมีช่องว่างในกฎ แต่คุณผู้ชมก็ต้องไปนั่งศึกษาว่ากฎนั้นนะช่องว่างมันขนาดไหน เออ ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็เอาตรงนะ คุณผู้ชมเป็นแค่ผู้เล่นสู้กับ บริษัทเกมไม่ไหวหรอกค่ะ ทำได้อย่างเดียวคือเรียกร้องนะ เรียกร้องให้เขาช่วยเหลืออย่างนั้นอย่างนี้อย่างนู้น ทำอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนู้น เขา เขาจะประเมินเองว่าทำได้หรือไม่ได้ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ โอเค เวลาเนิ่นนานมากเลยนะ ยี่สิบ เจ็ดนาที ยี่สิบแปดนาทีแล้วนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่ กดเข้ามาดู ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ไม่รู้ว่าอธิบายแล้วจะเข้าใจภาพหรืออะไรยังไงไหมนะ เพราะว่าพูดแล้วมันอาจจะมีตรงไหนงงๆหน่อย ถ้าสงสัยอะไรไงก็สอบถามเข้ามาในเพจได้เลยนะ หรือคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องอันนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ นะ สำหรับเรื่องนี้ โอเค ยังไงวันนี้ไปก่อนนะคะ แมวส่องเผือก bye bye จ้า โอ้ไม่ใช่สิ I-like-a-cat สิ I-like-a-cat bye bye จ้า